จีนป่วยโควิดรายใหม่ลด รัฐบาลส่งสัญญาณคลายล็อก คณะกรรมการด้านสุขภาพแห่งชาติของจีนเปิดเผยว่า วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จีนพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่อีก สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบแปด ราย และจีนไม่พบผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ติดต่อกันเป็นวันที่ สาม ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมยังคงอยู่ที่ระดับ ห้าพันสองร้อยสามสิบสาม ราย ทั้งนี้นักลงทุนในตลาดการเงินคาดหวังว่าจีนจะผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า และจะกลับมาเปิดประเทศ หลังจากคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีนแถลงเมื่อวานนี้ว่า จีนจะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ขณะที่กรุงปักกิ่งประกาศยกเลิกการตั้งสิ่งกีดขวางทางเข้าอพาร์ตเมนต์ ซึ่งมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ภายใน ส่วนเมืองกวางโจวประกาศงดการปูพรมตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นอกจากนี้เมืองอุรุมชีเมืองหลวงของซินเจียง ประกาศเปิดตลาดสดและอนุญาตให้ภาคธุรกิจกลับมาเปิดทำการในสัปดาห์นี้